มีพี่ๆเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยู่แบบนี้เป็นตามีความสุขเนาะ คือสิบ่ได้ใช้เงินใช้ทองจักเทื่อ ความทุกข์ความสุขมันก็เป็นของคู่กันเนาะจ้า อยู่ไสก็มีคือกันละจ้า ความทุกข์ความสุข เห็นมาอยู่แบบนี้ถามว่ามีความทุกข์บ่ มันก็มีคือกันละจ้า ความทุกข์ ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็คือสิบ่ได้ใช้เงินคือจั่งเพิ่นว่าล่ะจ้า แต่ยุคนี้ยุค 5G 6G ไปแล้ว อิหยังก็ต้องใช้เงินจ้า ถึงสิหาอยู่หากินได้ตามธรรมชาติ แต่ปัจจัยหลักก็คือต้องใช้เงินคือเก่า บ่ว่าจะเป็นน้ำปูน้ำปลา ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำมัน มีอันนึงก็อยากกินอันนึงอีกคือเก่าล่ะจ้า สมัยนี้ทุกอย่างคือการแข่งขัน แม้แต่เรียนหนังสือก็ต้องแข่งขัน เรียนพิเศษตั้งแต่อนุบาลพู้นจ้า แต่ถ้าเป็นสมัยก่อน ก็คือสิบ่ค่อยใช้เงินคือจั่งสมัยนี้ดอกเนาะจ้า หาอยู่หากินได้ตามธรรมชาติแบบนี้ พ่อแม่สมัยเก่าเพิ่นก็มีลูกหลาย เพิ่นยังเลี้ยงลูกใหญ่เนาะจ้า 9 คน 10 คนเพิ่นก็ยังเลี้ยงใหญ่ แต่ถ้ามาเป็นสมัยนี้เปรียบเทียบกันแล้ว คือสิเลี้ยงบ่ใหญ่ดอกจ้า เพราะว่าสมัยนี้ไหนจะแพมเพิร์ส ไหนจะค่านมเนาะจ้า ผู้เฒ่าสมัยเก่านี่มันบ่มีแพมเพิร์ส นมก็กินนมแม่ คันว่าเรียนหนังสือก็เรียนนำโรงเรียนตามบ้านๆเนาะจ้า แต่สมัยนี้บ่ได้เลยจ้า แม้แต่เราเรียนอยู่โรงเรียนของรัฐ เราก็ยังต้องเสียเงินจ้าสมัยนี้ มื้อนี้แจนก็พาย่างลงทุ่งนามาหาเก็บเห็ดจ้า มื้อนี้ก็หมานแต่ลูกเห็ด ดอกใหญ่ๆบ่ค่อยได้ดอกจ้า เพิ่นเก็บไปก่อนเนาะ มากับลูกชายจ้า แจนก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องภูมิใจ แล้วก็หลานสาวจ้า ชื่อน้องออย น้องภูมิใจนี่ก็หัวแต่ 5 ขวบจ้า เรียนอนุบาล 2 แจนก็แล่นไปรับไปส่งทุกมื้อจ้า เรียนก็เรียนอยู่ไกลบ้านเนาะจ้า เรียนในตัวเมือง โรงเรียนก็ห่างจากบ้าน 11 กิโลเนาะจ้า เห็ดที่ได้มื้อนี้ก็ส่วนมากก็มีแต่เห็ดนาแลจ้า เห็ดนาแลนี่มันสิออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยจ้า เบิ่งแหน่จ้า กำลังพ่นดินออกมาบักหลายคักเลย ถ้ารอให้ดอกใหญ่เราก็คือสิบ่ได้กินดอกจ้า คนอื่นก็สิมาเก็บก่อน เพราะฉะนั้นเห็นแล้วก็ต้องเก็บเอาเลยจ้า เห็ดดอกน้อยๆจั่งซี้มันสิแกงแซ่บจ้า เวลาเราไปแกงมันจะบ่เละ มันจะเคี้ยวกรุบๆกรอบๆว่าซั้น อันนี้แจนก็มาหาเคลียร์เอาหม้องเก่าเพิ่นจ้า เห็นเพิ่นเคลียร์ก็เลยมาเคลียร์ ก็พอได้เนาะจ้า หม้องหาเห็ดก็หานำคูนา นำคลองน้ำคูนาจั่งซี้ล่ะจ้า นำข้างหนองแหน่ เป็นแปนจั่งซี้ล่ะจ้า ผู้ใดโชคดีก็ได้ เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีดงบ่มีเหล่าคือเพิ่น สมัยก่อนน่ะมันจะเป็นนาโนนเนาะจ้า บัดทีนี้เพิ่นก็มาจก เห็ดก็เลยมาออกนำคู คลองน้ำนี่ก็จะเป็นทางเก่า ทางน้ำเก่าจ้า สมัยก่อนนั่นจะเป็นตาย้านคักเลยจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่จ้า ได้หลายอยู่ แจนก็สิเอามาแกง มาฮอดบ้านแล้วแจนก็อาบน้ำอาบท่าจักหน่อย มื้อนี้ก็สิแกงเห็ดใส่ใบบักขามสู่กินจ้า ซดฮ้อนๆ คือสิแซ่บ เห็ดก็มีแต่ดอกตุ่มๆ น้อยๆ แบบนี้ล่ะจ้า แกงแซ่บ ช่วงนี้ก็บ่อึดแนวกินจ้า เทิงเห็ดเทิงปลา ถ้าถามว่าได้ซื้อแนวกินบ่ ก็ยังได้ซื้อคือเก่าจ้า คันสิกินแต่เห็ดผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเบื่อ คันสิกินแต่ปลาผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเบื่ออีกจ้ะ เราก็ต้องเปลี่ยนอาหารให้เพิ่น ซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ดคือเก่าจ้า อันใดที่เราหาบ่ได้เราก็ต้องซื้อ บางเทื่อผู้เฒ่าเพิ่นกินแต่ปูแต่ปลาหลายเพิ่นก็สิเบื่อเนาะจ้า ก็ต้องไปซื้อเนื้อซื้อหมูมาเฮ็ดให้เพิ่นกิน นี่ล่ะจ้าที่พี่เพิ่นถามว่าเจ้าคือสิบ่ได้ใช้เงินจักเทื่อน้อ อยู่บ้านนอกจั่งซี้ แจนก็ขอตอบเลยจ้า ได้ใช้หลายคือกันจ้า บ่ต่างกันกับอยู่ในตัวเมืองหรือกรุงเทพฯ เลยจ้า แต่อาจจะดีกว่านิดนึงตรงที่ว่าอาหารบางอย่างเราหาจากธรรมชาติได้ หรือค่าครองชีพอาจจะบ่สูงคืออยู่ในกรุงเทพฯ แกงเห็ดก็สุกแล้ว มาเด้อจ้า มาซดฮ้อนๆ นำกันจ้า